สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับเราจะมาทำใบงานร่วมกันนะครับ เรื่องเศษส่วนนะครับ ใบงานล่าสุดนะครับที่คุณครูแจกให้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 ตอนนะครับ ตอนแรกนะครับให้เติม ตัวเลขลงในช่องว่างนะครับ มีทั้งหมด 6 ข้อ แล้วก็ตอนที่2นะครับให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะครับ ให้หาเศษส่วนนะครับ จงแสดงวิธีทำและตอบนะครับอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่ายนะครับ มีทั้งหมด 7 ข้อนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำนะครับร่วมกันนะ ช่วยกันนะครับ แล้วก็คิดตามนะครับ จะได้ทำได้นะครับ โจทย์ข้อที่1นะครับ ตอนที่1เขาถามว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม นะครับ ข้อที่1เศษ2ส่วน7เท่ากับสี่เหลี่ยม ส่วน63นะครับทีนี้วิธีการทำนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นตัวเลขแบบนี้เนาะให้นักเรียนใช้วิธีการคูณเลยนะครับ ว่า7คูณกับอะไรแล้วจะได้กับ63นะครับ คุณครูก็เลยเอา7นะครับ7มาคูณ9 7 9นะครับ63นะครับ ดังนั้นข้างล่างคูณ9ข้างบนก็ต้องคูณอะไรครับ คูณ9นะครับ9 2หรือว่า2คูณ9ได้เท่าไหร่ครับ18นักเรียนก็ใส่18ข้อที่2นะครับ18ส่วน24เท่ากับ6ส่วนสี่เหลี่ยมนะครับ ให้นักเรียนมาดูนะครับ ตัวบน ตัวบนนะครับ6คูณกับอะไรแล้วจะได้18มีไหมครับ ก็ต้องเป็น6คูณกับ3ได้18นะครับ6ไปคูณกับ3นะครับได้18ดังนั้นตัวบนคูณ3ข้างล่างก็ต้องคูณอะไรครับ คูณ3เช่นกันนะครับ3อะไรได้24 3คูณกับอะไรได้24 3คูณกับอะไรครับ8ได้24นะครับ เสร็จแล้วครับ1ข้อ ข้อที่3นะครับ นักเรียนลองดู9คูณกับอะไรแล้วได้45ก็ต้อง9คูณกับอะไรครับ9คูณกับ5นะครับได้45ดังนั้นตัวบนก็ต้องคูณกับ5ถูกต้องไหม อะไรที่คูณกับ5และได้30ก็ต้อง5คูณอะไรครับคูณกับ6ได้30นะครับเสร็จแล้ว ต่อมาข้อที่4นะครับ5คูณกับอะไรจะได้20ก็ต้องเป็น5คูณกับ4ได้20นะครับ อันนี้ก็ต้องคูณกับ4เช่นกันนะครับ ต้องเป็นอะไรครับ7เนาะ7คูณ4ได้28นะครับ ต่อมาข้อที่5นะครับข้อที่5 3คูณกับอะไรแล้วได้ จุดจุดจุดมีไหม คุณครูก็เลยจับมันคูณกับ7ซะเลย7คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ21นะครับ7คูณกับอะไรได้14มีไหม7 2 14นะครับ ต่อมานะครับข้อที่6นะครับเราลองดูข้อที่6เขาให้มาแค่25ส่วน75เท่ากับสี่เหลี่ยมส่วนสี่เหลี่ยม ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะเอาอะไรมาคูณกันดี นะครับ คุณครูจะจับ คูณ25 25คูณกับอะไรแล้วได้25 25ก็ต้องคูณ1ได้25นะครับ25คูณอะไรได้75 25คูณ3นะครับเท่ากับ75ถ้าเกิดนักเรียนนะครับเห็นโจทย์แบบนี้นะครับให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมให้นักเรียนนะครับ จับคูณกันแล้วนักเรียนจะได้คำตอบเติมในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อมาตอนที่2นะครับแสดง วิธีทำนะครับ แสดงวิธีทำและตอบในรูป อย่างง่ายนะครับอย่างง่าย โจทย์เขาให้กำหนดมาให้นะครับ1เศษ1ส่วน3นะครับลบภายในวงเล็บ3ส่วน5บวก1ส่วน6วงเล็บปิดเท่ากับนะครับ เราใช้สูตรเดิมนะครับนำ3นะครับนำ3มาคูณกัน3 1 3นะครับบวกอีก1เป็นเท่าไหร่ครับ บวกอีก1เป็นเท่าไหร่ครับเป็น4ส่วน3นะครับลบนะครับ วงเล็บเปิด เศษ3ส่วน5บวกเศษ1ส่วน6วงเล็บปิดนะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับ ดึง4ส่วน3ลงมานะครับ ลบกับอะไรครับ 3ส่วน5นะครับ นักเรียนลองดูนะว่า ตัวเนี่ย ตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องจัดการหาอะไรครับ หาผลคูณเพื่อให้ได้คำตอบมันเหมือนกันนะครับ5นะครับ5คูณกับอะไร จะได้30ก็ต้องเป็น5คูณกับอะไรครับ5คูณกับ6นะครับ5คูณ6ได้30นะครับ บวกดึงเครื่องหมายบวกลงมานะครับบวกนะครับ เศษ1ส่วนอะไรครับส่วน6คูณกับอะไรครับ6คูณกับอะไรแล้วจะได้30 6ก็ต้องคูณกับ5นะครับได้30นะครับจากนั้นใส่เครื่องหมายเท่ากับไปเลยครับ ดึง4ส่วน3มาครับ4ส่วน3นะครับลบ นะครับภายในวงเล็บ จับคูณกันเลยครับบนคูณบนล่างคูณล่างหรือว่าเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ3คูณ6ได้เท่าไหร่ครับ18นะครับส่วนก็คือ5คูณ6ได้เท่าไหร่ครับ30นะครับแล้วก็บวกนะครับ5คูณ1ได้5นะครับ6 5ได้เท่าไหร่ครับ30ใส่วงเล็บปิด จากนั้นนะครับดึง4ส่วน3ลงมาครับ จากนั้นนะครับนำ18มาบวกกับ5ได้เท่าไหร่ครับได้23นะครับส่วนเท่าไหร่ครับ30นะครับ ส่วน30นะครับนักเรียนลองดูนะครับตัวส่วนมันไม่เท่ากันเราต้องจัดการหาคอรนอนะครับคูณกันเพื่อให้คำตอบมันได้เท่ากันให้มันเท่ากันให้ตัวส่วนมันมีค่าเท่ากันนะครับจากนั้นนะครับ ดึง4ส่วน3ลงมานะครับจัดการเลย3คูณกับอะไรแล้วจะได้30เท่ากับตัวนี้ นะครับ3คูณกับ10นะครับคูณทั้งเศษแล้วก็คูณทั้งส่วนนะครับแล้วก็ลบกับอะไรครับ23ส่วนอะไรครับ30นะครับตอนนี้นะครับตัวส่วนเราเท่ากันแล้ว จากนั้นนะครับ นำ4ไปคูณกับ10ได้40นะครับ3คูณกับ10ได้30นะครับจากนั้นลบกันนะครับ23ส่วน30นะครับดังนั้นนะครับตัวส่วนเราเท่ากันแล้วแล้วจับการคูณกันเลยครับ40นะครับ40ลบ23นะครับ0ลบ3เหลือ7นะครับเพราะว่า0ตัวนี้มันลบ3ไม่ได้ยืมหน้ามา1นะครับก็ต้องเป็น10นะครับ3นะครับลบ2เหลือ1นะครับข้อนี้ตอบอะไรครับ17ส่วน30นะครับ ตอนเวลาตอบหนูต้องตอบเป็นอะไรครับเป็นตัวเลขไทยนะครับ เสร็จแล้วครับ1ข้อนะครับ ไม่ยากเนาะไม่ยากข้อที่1ผ่านไปนะครับ ต่อมานะครับข้อที่2นะครับข้อที่2นะครับ ข้อที่2นะครับ2เศษ2ส่วน3ลบ1เศษ3ส่วน10ลบเศษ4ส่วน5นะครับอ่ะใส่เครื่องหมายเท่ากับไปรอเลยครับ จับเหมือนเดิมนะครับจับ3ไปคูณ2แล้วก็บวกกับ2นะครับ3 2 6ทดพูดผิดนักเรียน3คูณ2ได้6บวกอีก2เป็นเท่าไหร่ครับ6และ7 8นะครับ8ส่วน3นะครับลบ10 1 10นะครับจับมันคูณกัน10 1 10บวกอีก3เป็นเท่าไหร่ครับ13ส่วน10นะครับลบ4ส่วน15นะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับไว้เลยครับ จากนั้นนะครับเราจะมาหาคอรนอกันทั้ง3ตัวเนี่ย นะครับจับปัญหาคอรนอเลยเพราะว่าตัวส่วนมันมีค่าไม่เท่ากันนะครับ คุณครูก็เลยนำเอา8นะครับส่วน3นะครับ มาคูณกับ10คูณทั้งเศษแล้วก็คูณทั้งส่วนดึงลบมานะครับดึงลบมานะครับนักเรียนจะเห็นได้นะว่าคุณครูทำเนี่ยตัวส่วนเนี่ยมันคือ30แล้ว ตัวต่อไปนะครับ ก็ต้องคูณทั้งเศษทั้งส่วนให้มันมีส่วนได้ถาม30นะครับดังนั้นคุณครูก็เลยจับคูณอะไรครับคูณ3นะครับดังนั้นตรงนี้ก็ได้แล้ว30นะครับ30ได้แล้ว ต่อมาลบเท่าไหร่ครับลบ4ส่วน15อันนี้ก็ต้องได้30เท่ากันดังนั้นคุณครูก็เลยจับคูณอะไรลูกคูณ2นะครับดังนั้นนะครับตัวส่วนเท่ากันแล้วดังนั้นตัวส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับทำยังไงกันใส่เครื่องหมายเท่ากับรอเลยจับคูณกันเลย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ8คูณ10ได้80นะครับ3คูณ10ได้30นะครับลบ13คูณ2ได้เท่าไหร่ครับ โทษทีนักเรียน13คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ30เท่าไหร่39นะครับส่วนอะไรครับ30นะครับลบ4คูณ2ได้8นะครับส่วนด้วย15คูณ2ได้30นะครับจากนั้นนะครับนำ80นะครับลบ39แล้วก็ลบ8นะครับจะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่33นะครับส่วนด้วย30นะครับนักเรียนลองมาดู 33ส่วน30มันยังตอบไม่ได้เพราะว่าตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วนนักเรียนลองมาดูนะครับว่ามันมีแม่อะไรแม่สูตรคูณอะไรที่มันหาร33แล้วก็30ได้ลงตัว นะครับคุณครูก็เลยจัดการนะครับเอา3นะครับเอา3มันมาหารนะครับเอา3หารเลยลูก นะครับ3 1 3 3 1 3 3อะไรได้30ก็ต้องเป็น3คูณกับ10ได้30ดังนั้นนะครับได้11พอเราหารกันมาแล้วเสร็จนะครับเราจะได้11ส่วน10นักเรียนว่ามันตอบได้ยังมันยังตอบไม่ได้เพราะว่าตัวเศษมันยังมากกว่าตัวส่วนเราจะต้องตัด นะครับนำมันมาหารนะครับเพื่อให้มันเป็นจำนวนคละหรือว่าให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ จัดการหารเลยครับ11ตั้งนะครับหารด้วย30นะครับ โทษทีนักเรียนเอา11ตั้งหารด้วย10นะครับโทษทีนะครับ11ตั้งหารด้วย10นะครับ10หาร11ได้ไหมไม่ได้เอาแม่ที่ใกล้เคียงห้ามเกิน11นะครับ10 1 10นะครับชัก1ลงมานะครับเหลือ0ดังนั้นข้อนี้จะตอบอะไรครับ1เศษ1ส่วน10นะครับตอนเวลาตอบก็ขอให้ตอบเป็นตัวเลขอะไรครับ ตัวเลขไทยนะครับ เสร็จแล้วครับข้อที่2ของเรานะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับข้อที่3ข้อที่3ของเรานะครับ มีทั้งคูณแล้วก็มีทั้งหารนะครับ ข้อนี้ใช้ วิธีอย่างง่ายเลยนักเรียนนะครับข้อที่3โจทย์เขากำหนดมาไว้ว่า3ส่วน5คูณ1เศษ5ส่วน7หาร1เศษ1ส่วน14นะครับนักเรียนจัดการเลยครับ3ส่วน5นะครับคูณจับคูณกันเลยครับคูณ1คูณ1ได้7บวกอีก5เป็น12ส่วนอะไรครับส่วน7หารนะครับหารนะลูกนะหาร หารด้วยอะไรครับไม่ใช่บวกนะหารมันคือหารนะครับหาร14คูณ1ได้14บวกอีก1เป็นเท่าไหร่ครับ15ส่วน14จากนั้นเท่ากับเลยครับ ดึง3ส่วน5ลงมานะครับ3ส่วน5นะครับคูณนะครับ12ส่วน7เปลี่ยนจากหารเป็นคูณเปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับกับเศษนะครับเป็นส่วนกับเศษเป็นส่วนนะครับกับเศษเป็นส่วนนะครับ นักเรียนลองดูนะครับว่า ทั้งเศษทั้งส่วนมันมีตัวไหนที่สามารถนะครับหารกันได้ให้นักเรียนทำไมครับหารกันเลยนะครับ คุณครูก็เลยนำ3นะครับกับ15มาหารกัน3 1 3 3 5 15จากนั้นคุณครูก็เอา7นะครับไปหารกับ14นะครับ7 1 7 7 2 14นะครับจากนั้นนะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับดึงมาลงมาเลย12นะครับ ส่วนอะไรครับ5คูณทั้งเศษแล้วก็คูณทั้งส่วนเลยนะครับ2นะครับส่วนอะไรครับ5นะครับ จับ12คูณกับ2เลยครับ12 1 12 12 2เท่าไหร่ครับ24นะครับใส่24 5คูณ5ได้25นะครับข้อนี้สามารถตอบได้เลยนะนักเรียนเพราะว่าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนสามารถเป็นคำตอบได้เลยนะครับตอบตอบนะครับ24ส่วน25นะครับ เสร็จแล้วครับเด็กๆนะครับ3ข้อ และชมอีก1คลิปนะครับ4ข้อก็จะเป็นการ จบนะครับแล้วก็ให้นักเรียนนะครับกลับไปทบทวนนะครับเรื่องเศษส่วนไม่ยากนะครับถ้านักเรียนรู้จักวิธีคิดนะครับรู้จักการคูณนะครับไม่ยากนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับเด็กๆคลิปหน้าครับ